เป็นเหมือนกันไหมคะ เวลาที่เราเนี่ยต้องการจะปิดใช้งาน Wi-Fi หรือว่า Bluetooth เนี่ยเราจะต้องเสียเวลาเข้าไปในการตั้งค่าใช่ไหมคะเพื่อปิดการใช้งาน หรือว่าเข้าไปที่ Control Center นะคะแล้วก็ปิดการใช้งาน แต่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเพียงแค่การ disconnect เท่านั้น วันนี้นะคะฟิลมีวิธีแนะนำง่ายๆค่ะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาเข้าไปกดการตั้งค่าด้วยแอป Shortcut ค่ะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนี้ค่ะ โดยที่แอป Shortcut นะคะจะเป็นแอปมาตรฐานที่ทาง Apple เนี่ยเขาใส่มาให้เราได้ใช้งานทั้ง iOS แล้วก็ macOS เลยค่ะ โดยที่เราเนี่ยสามารถใช้งานอุปกรณ์ต่างๆ หรือว่าควบคุมคำสั่งต่างๆ ได้เพียงแค่การกดครั้งเดียวเท่านั้น จะทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เมื่อเราเปิดแอป Shortcut ขึ้นมานะคะ ก็จะเห็นได้ว่าด้านล่างสุดเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 3 ส่วน นั่นก็คือ 1. เมนู Shortcut เมนู Shortcut นะคะจะเป็นการรวบรวม Shortcut ที่เราเนี่ยดาวน์โหลดมาจากทั้งแกลเลอรี่นะคะ หรือว่าคำสั่งเฉพาะที่เราสร้างขึ้นมาเอง และ Shortcut นะคะที่สร้างโดยแอปต่างๆ ที่เราเนี่ยมีอยู่ในเครื่อง เพื่อให้เราสามารถเข้าถึงได้ง่ายค่ะ แล้วก็รวมไปถึงที่ Shortcut เราดาวน์โหลดมาจากแอปภายนอก ก็จะถูกรวมไว้ในหน้านี้นะคะ จากหน้า widget นั่นเอง ต่อมาเมนู Automation เราสามารถสร้างคำสั่งที่จะเป็นการสร้างการทำงานอัตโนมัติส่วนบุคคล เพื่อเป็นการสั่งการการทำงานอัตโนมัติได้ค่ะ บางคนนะคะก็อาจจะยังสงสัยว่าแล้วคำสั่งลัดกับ Automation เนี่ยต่างกันยังไง เดี๋ยวฟิวจะมาอธิบายให้ฟังนะคะ เริ่มที่คำสั่งลัดก่อนเลยค่ะ บางทีนะคะเราอาจสามารถสั่งงานได้ผ่านทาง Siri โดยไม่แตะอุปกรณ์ก็จริง แต่ว่าเราเนี่ยก็ยังต้องเริ่มสั่งงานซ้ำๆทุกครั้งทุกครั้งในการที่เราเนี่ยจะเริ่มคำสั่งการใช้งานนั้นๆ แต่คำสั่ง Automation นะคะ เพียงแค่เราเนี่ยเข้าไปตั้งค่าครั้งแรกแล้วก็ครั้งเดียวเท่านั้น เมื่อถึงเวลาหรือว่าสถานที่นั้นๆที่เราตั้งค่าไว้นะคะ อย่างเช่น เมื่อถึงเวลา 5 ทุ่มฟิลสั่งการให้ปิด Wi-Fi หรือว่า Bluetooth คำสั่งอัตโนมัติเนี่ยก็จะ run เลย run อัตโนมัติโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปสั่งงานซ้ำๆในทุกๆวันค่ะ ซึ่งคำสั่งเนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่มีกิจวัตรประจำวันที่ต้องทำซ้ำๆทุกวันนะคะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องไปเสียเวลาในการตั้งค่าทุกครั้งค่ะ เมนูสุดท้ายนะคะจะเป็นเมนูแกลเลอรี่จะเป็นคำสั่งลัดที่เราเนี่ยสามารถเข้าไปดาวน์โหลดมาใช้ได้ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถใช้งานโทรศัพท์ได้ง่ายขึ้นค่ะ การใช้งาน Shortcut ก็ไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสอนให้ดูกัน โดยที่ทุกคนเนี่ยสามารถปรับแล้วก็แก้ไขให้เหมาะกับการใช้ชีวิตประจำวันได้เลยค่ะ เริ่มที่การสร้างคำสั่งปิดเปิด Wi-Fi และ Bluetooth ค่ะ ในการสร้าง widget นี้นะคะ จะเป็นการสร้างคำสั่งเพื่อสั่งการปิดการเชื่อมต่อทั้งหมดค่ะ เริ่มจากการกดปุ่มสร้าง widget ที่มุมขวาบนนะคะ จากนั้นกดเพิ่มการทำงาน แล้วค้นหา Wi-Fi ค่ะ จากนั้นกดเมนูตั้งค่า Wi-Fi แล้วเปลี่ยนจากเปิด Wi-Fi เป็นปิด Wi-Fi นะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราต้องการที่จะปิดการเชื่อมต่อทั้งหมดค่ะ จากนั้นนะคะค้นหา Bluetooth และกดตั้งค่า Bluetooth ให้เปลี่ยนจากเปิดเป็นปิด Bluetooth ค่ะ และการเชื่อมต่อสุดท้ายนะคะก็คือ cellular กดค้นหาข้อมูล cellular จากนั้นกดตั้งค่าข้อมูล cellular และเปลี่ยนจากเปิดเป็นปิดเหมือนเดิมค่ะ สำหรับใครนะคะที่ต้องการเปิดโหมดประหยัดพลังงานขณะที่เรานอนหลับนะคะ หรือว่าเวลาที่เราไม่ได้ใช้โทรศัพท์เลย ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ โดยกดค้นหาโหมดประหยัดพลังงาน จากนั้นกดตั้งค่าโหมดประหยัดพลังงาน ตรงนี้นะคะไม่ต้องสลับจากเปิดเป็นปิดนะ เพราะว่าต้องการที่จะใช้งานโหมดนี้ค่ะ หลังจากที่เราเพิ่มคำสั่งทั้งหมดแล้วนะคะ ให้ลองทดสอบคำสั่งโดยการกดปุ่ม play ตรงด้านขวาข้างล่างค่ะ เพื่อเป็นการทดสอบคำสั่งนะคะ ว่าคำสั่งที่เราป้อนเนี่ยทำงานได้เป็นปกติ จากนั้นนะคะให้เปลี่ยนชื่อคำสั่งลัดตามการใช้งานของเราเลยค่ะ เราสามารถเปลี่ยนไอคอนคำสั่งลัดของเราได้เช่นกันนะคะ โดยที่ให้เรากดเข้าไปที่ไอคอนคำสั่งลัด และเลือกสีหรือว่าสัญลักษณ์ตามความชอบของเราได้เลยค่ะ เมื่อเรากดออกมานะคะ ก็จะพบกับคำสั่งลัดของเราค่ะ แล้วก็จะอยู่ในหน้าคำสั่งลัดของฉัน โดยที่เราสามารถเรียกใช้คำสั่งลัดได้หลายวิธีได้แก่ วิธีแรกเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดค่ะ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลย นั่นก็คือการสั่งการผ่าน Siri ค่ะ เปิดคำสั่งใช้งานนะคะ จะสังเกตเห็นได้เลยว่าตอนที่เราเปิดคำสั่งขึ้นมาคำสั่งลัดนะคะ จะแสดงวิธีการสั่งงานผ่าน Siri ค่ะ โดยจะเป็นการสั่งงานตามชื่อคำสั่งลัดของเราที่ตั้งไว้นะคะ การกดเข้าแอปคำสั่งลัดนะคะ เพื่อเรียกใช้คำสั่งนี้โดยตรง ซึ่งจะเป็นวิธีพื้นฐานในการเรียกใช้งานคำสั่งลัดนะคะ แต่ว่าถ้าเราเนี่ยต้องการที่จะเข้าถึงคำสั่งลัดได้โดยง่าย ก็สามารถเพิ่มเมนู widget ไปที่หน้า Home และแถบ widget ของเราได้ค่ะ สำหรับวิธีการเพิ่ม widget ไปที่หน้า Home นะคะ กดที่หน้าจอ Home ค้างไว้ค่ะ จากนั้นกดปุ่มเพิ่ม widget ซ้ายบน กดค้นหาคำสั่งลัด เลือกรูปแบบ widget นะคะก็จะถูกเพิ่มเข้าไปที่หน้าจอ Home ของเราค่ะ โดยที่จะเห็นได้ว่าคำสั่งลัดของเราที่สร้างไปนั้นนะคะ จะถูกวางตามตำแหน่งที่อยู่ในแอป widget โดยถ้าเราต้องการจะเลื่อนตำแหน่งของ widget นะคะ ก็สามารถเข้าไปกดได้ที่ภายในแอป เพื่อให้เราเนี่ยสามารถใช้งานคำสั่งลัดได้อย่างสะดวกค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็สามารถใช้งานคำสั่งลัดได้อย่างสะดวกแล้วค่ะ วิธีสุดท้ายนะคะ จะเป็นการเพิ่ม widget ไปที่หน้าแถบ widget ค่ะ ตรงนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากเพิ่มไปที่หน้าจอ Home หรือว่าไม่อยากให้หน้าจอ Home ดูรกเกินไปนะคะ ก็สามารถเพิ่มไปที่แถบ widget ได้เช่นกันค่ะ ซึ่งข้อดีตรงนี้นะคะ การเพิ่มไปที่แถบ widget นั้นนะคะ เราเนี่ยสามารถเข้าถึงคำสั่งลัดได้จากหน้าจอล็อกได้เลย โดยที่ไม่ต้องปลดล็อกหน้าจอก่อนเลยค่ะ หรือว่าใครนะคะที่ต้องการที่จะเพิ่มไว้ทั้งหน้าจอ Home เพื่อให้สามารถสั่งงานได้ในขณะที่ใช้โทรศัพท์ และเพิ่มไปที่แถบ widget ทั้ง2ที่ก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ และสำหรับใครที่สงสัยนะคะว่าถ้าใช้งานแอปอื่นอยู่แล้วเราต้องการสั่งการคำสั่งลัดเลย โดยที่ไม่ต้องออกไปที่หน้าจอ Home จะทำได้ยังไง นั่นก็คือเมื่อเราใช้งานแอปอื่นอยู่นะคะ ให้เรานะคะลาก notification ค่ะ หรือว่าการแจ้งเตือนลงมานะคะ จากนั้นนะคะปัดไปทางขวาเพื่อเรียกใช้งานแถบ widget ด้านซ้าย แล้วเราก็จะสามารถเรียกใช้งานคำสั่งลัดได้เลยค่ะ ต่อมานะคะเป็นการสร้างคำสั่งลัดทบทวนประจำวันค่ะ เริ่มจากการที่เราเนี่ยสามารถเข้ามาดาวน์โหลดได้จากแกลเลอรี่นะคะ โดยที่เมื่อเราเข้ามาในแกลเลอรี่เนี่ยให้เรา search คำว่าทบทวนประจำวัน เมื่อเรากดบวกนะคะ เพื่อเพิ่มเข้ามาในคำสั่งลัดของเราแล้ว ให้เราเนี่ยเข้าไปที่เมนู My Shortcut เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะสามารถกดใช้งานได้ทันที เมื่อกดเข้ามาที่ตัวคำสั่งนะคะ ก็จะมีคำถามที่ถูกตั้งค่าเอาไว้ ให้เราเนี่ยกรอกคำตอบตามคำถามที่ถามมาทั้งหมด โดยที่คำตอบทั้งหมดนะคะ ก็จะถูกจัดเรียงเป็น pattern ค่ะ แล้วก็เอาไปสร้างไว้ในโน้ตนั่นเอง โดยที่คำสั่งลัดทบทวนประจำวันนะคะ ก็ทำให้สะดวกสำหรับคนที่อาจจะต้องการบันทึกรายรับรายจ่าย หรือว่าทำรายการซ้ำๆนั้นทุกๆวันค่ะ โดยที่เราเนี่ยสามารถสร้าง pattern แล้วก็ตั้งค่าคำถามต่างๆ เองได้ แล้วก็จะถูกโยงไปไว้ที่โน้ตโดยอัตโนมัติเลยค่ะ อย่างที่ได้บอกไปในตอนแรกนะคะ ว่าคำถามแล้วก็ pattern ต่างๆเนี่ยเราสามารถเข้าไปแก้ไข แล้วก็ปรับให้เข้ากับชีวิตประจำวันของเราได้ โดยมีวิธีดังนี้ เมื่อเราดาวน์โหลดคำสั่งเหล่านี้มาใช้แล้วนะคะ ให้เราเข้าไปที่ปุ่มเมนู 3 จุดด้านมุมขวาบน เราจะเห็นชุดคำสั่งทั้งหมดนะคะ ที่ถูกตั้งค่ามาให้ในตอนแรก โดยการเปลี่ยนคำถามที่เด้งขึ้นมาถามเรานะคะ ก็จะเริ่มที่เปลี่ยนหัวข้อที่เราต้องการทบทวนประจำวัน ต่อมานะคะจะเป็นการตั้งค่าตัวแปร เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วให้เราเลือกไปที่คำว่าขอ จากนั้นนะคะก็จะสามารถเปลี่ยนคำถามให้ตรงกับการใช้งานของเราได้ แต่ว่าคำถามที่เด้งมาถามแล้วก็ pattern รูปแบบของโน้ตนะคะ จะเป็นคนละส่วนกัน โดยหากเราต้องการปรับ pattern คำถาม ให้เราเข้าไปปรับ pattern คำถามที่อยู่ในหัวข้อ ข้อความเพื่อให้ตรงกับคำถามที่เด้งขึ้นมาถามเราค่ะ หรือถ้าไม่ต้องการส่วนไหนนะคะ เราก็ยังสามารถลบออกจากชุดคำสั่งของเราได้ค่ะ เมื่อเราปรับชุดคำสั่งทั้งหมดแล้วนะคะ หากต้องการตรวจสอบว่าคำถามที่เราตั้งไว้เนี่ยถูกต้องไหม เราก็ยังสามารถทดลองใช้งานได้โดยเพียงแค่กดปุ่มทดสอบคำสั่งขวาล่าง เพื่อเป็นการทดสอบว่าคำสั่งของเราเนี่ยที่แก้ไขไปนั้นทำงานได้อย่างถูกต้องหรือไม่ และคำสั่งสุดท้ายนะคะ ก็คือคำสั่ง convert to GIF ค่ะ โดยที่เราเนี่ยสามารถเลือกรูปภาพจากคลังในเครื่องของเรานะคะ เพื่อสร้างไฟล์ GIF ได้อัตโนมัติโดยคำสั่งนี้เลยค่ะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องไปเสียเวลาดาวน์โหลดแอปภายนอกมาเพื่อสร้างไฟล์ GIF นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นคำสั่ง Automation หรือการใช้งานอัตโนมัติค่ะ Automation นะคะจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนค่ะ นั่นก็คือ 1. สร้างการทำงานอัตโนมัติส่วนบุคคล เป็นคำสั่งการสร้างการทำงานอัตโนมัตินะคะ ที่จะสั่งการทำงานบน iPhone หรือว่า iPad ส่วนบุคคลของเราที่เราสร้างขึ้นมาเองให้เหมาะกับตัวเราค่ะ 2. ตั้งค่าศูนย์กลางอุปกรณ์บ้าน จะเป็นการตั้งค่าสร้างการทำงานอัตโนมัติที่ทุกคนในบ้านสามารถใช้งานได้ค่ะ เริ่มที่ในส่วนของการทำงานอัตโนมัติส่วนบุคคล Create Personal Automation จะเป็นการสร้างคำสั่งอัตโนมัตินะคะ ที่ไม่ต้องการรอการสั่งการ เมื่อถึงเวลาหรือว่าตำแหน่งที่เรากำหนดไว้ในตอนแรกเนี่ยคำสั่งก็จะเริ่มทำการรันอัตโนมัติ ซึ่งคำสั่งนี้นะคะก็จะเหมาะสำหรับการตั้งค่าเมื่อต้องใช้คำสั่งนั้นซ้ำๆ เพื่อช่วยให้ผู้ใช้งานนะคะ ไม่ต้องกดสั่งบ่อยๆ นั่นเอง เพื่อให้การทำงานครั้งต่อไปเนี่ยง่ายขึ้นค่ะ คำสั่งนี้นะคะจะเหมาะกับกรณีตัวอย่างเช่น เมื่อถึงเวลาของวันที่เรากำหนดไว้อย่างเช่น3ทุ่มครึ่งจะเป็นเวลาที่เราไม่ต้องการรับข่าวสารหรือว่าการแจ้งเตือนใด ๆ ซึ่งเราต้องการปิดทั้ง Wi-Fi และ Bluetooth ไปเลย และต้องการที่จะเปิดโหมดประหยัดพลังงานไปด้วย ก็จะต่างกันกับโหมดโฟกัสนะคะ ก็คือโหมดโฟกัสเนี่ยจะแค่สามารถเลือกปิดการแจ้งเตือน หรือว่าอนุญาตการโทรสำหรับรายชื่อรายการโปรด แต่จะไม่ใช่เป็นการสั่งปิด Wi-Fi หรือว่า Bluetooth ในเวลาที่เราไม่ได้ใช้งานค่ะ โดยการสร้างคำสั่ง Automation นะคะ ก็จะมีให้เลือกหลายคำสั่งค่ะ เช่น การตั้งแบบ Daily หรือว่าการตั้งค่าทุกวันนะคะ Weekly คือเหมาะแก่การที่เราเนี่ยต้องการให้มีการทำงานเว้นวัน หรือ Monthly จะเป็นการตั้งคำสั่งซ้ำในวันที่เรากำหนดทุกๆ เดือนนั่นเองค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการทำความรู้จักกันไปแบบคร่าวๆกับแอป Shortcut แล้วก็การสร้างการใช้งานคำสั่งต่างๆ ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะฟิวจะมารวบรวมแล้วก็แนะนำวิธีการตั้งค่า Shortcut ต่างๆ หรือว่าจะเป็นคำสั่งอื่นๆที่น่าสนใจนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม mxphone ของเราไว้ทุกช่องทางเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ